สวัสดีค่ะ วีจาก Lucerna นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ ซึมค่ะ <laughs> หยอกเล่นนะคะ ปัญหาการรั่วซึมนะคะ วีก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องตัวทากันซึมกันค่ะ ตัวที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Polyurea ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะในเป็นกันซึมที่คุณภาพสูงสุด มันจะมีตั้งแต่อะคริลิก พี ยู แล้วก็เป็น Polyurea ค่ะ ราคาเครื่องพ่นเนี่ยค่ะ ราคาเป็นล้านเลยค่ะ เลยนิยมใช้กันกับพวกงานใหญ่ๆเท่านั้น แต่มีบริษัทที่เยอรมันเนี่ยค่ะ ชื่อว่า Covestro เขาผลิตเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Polyaspartic ซึ่งทำให้คนทั่วไปเข้าถึงง่าย เพราะว่าเขาใช้ทาได้แล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องพ่นแถมติดดีกว่าด้วยค่ะ แต่ตัวนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่ที่ว่าต้องผสมสองส่วนให้เข้ากัน และต้องตวงอย่างถูกต้องด้วยนะคะ ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด บางทีเราอาจจะไม่มีเวลาเฝ้าช่างหรือว่าไม่รู้ว่าช่างอ่านคู่มือละเอียดไหม เราก็มีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Exotic ค่ะ ซื้อไปจบเลยพร้อมใช้งาน เพราะว่าตัวนี้คุณสมบัติเหมือน Polyurea เลยค่ะ ตัวนี้จะเหมาะมากถ้าเอาไปทาก่อนปูกระเบื้องห้องน้ำนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ อย่างที่บอก เพราะว่าถ้าเกิดส่วนผสมไม่แน่นอน อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ ซึ่งตัวนี้ Exotic คิดมาให้แล้วค่ะ เปิดแล้วทาได้เลย สะดวกมาก ถ้าเราเอาตัว Exotic นะคะ ไปทาก่อนปูกระเบื้องห้องน้ำนะคะ รับรองหมดห่วงเรื่องปัญหารั่วซึมในอนาคตค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เพราะ Polyurea เนี่ยต้องผสมอัตราส่วนที่ถูกต้องเป๊ะมากถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าเรากังวลนะคะ เราไปใช้กับห้องน้ำ วีก็แนะนำตัว Exotic ค่ะ แต่ถ้าอยากได้ขั้นสุดอีกเป็น เอ็ม วี พี เลย วีแนะนำ พี เอ็ม เอ็ม เอ ค่ะ พร้อมสำหรับงานหนักทุกรูปแบบ สามารถใช้แทนเมมเบรนได้เลยนะคะ วันนี้วีมาแนะนำตัวกันซึมหลายๆตัวให้รู้จักกัน ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถ inbox หรือว่าถามใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ